เหรียญ5 บาทปี 2540 เหรียญ1 บาทวัดพระเศียรเล็กโอเค โอ้สุดยอดเนี่ยต้องร้องว้าวๆอีกแล้วเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะดูด้านหลังนะคะทุกคนนะคะดูนะคะปี 2525นะคะ เหรียญ1 บาท <coughs> หลังวัดขออภัยค่ะ เหรียญ1 บาทหลังวัด ปี 2525ด้านหลังดูด้านหลังนะคะพอพลิกมาดูด้านหน้าเห็นไหมคะทุกคน เนี่ยค่ะพระเศียรเล็กนะคะทุกคนพระเศียรเล็กไม่ใช่เหรียญปกตินะคะเหรียญนี้จะเป็นเหรียญพระเศียรเล็กพระเศียรเล็กดูตรงไหนใช่ไหมคะเนี่ยค่ะจุดให้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะคะสังเกตให้ดีนะคะ คอจะยาวค่ะ แล้วก็จะมีกราม ค่ะด้านหลังจะเหมือนกันปกติเลยนะคะเหรียญ1 บาทหลังวัดนะคะหลังวัดปกติเลยนะคะบาทใหญ่ปี 2525นะคะเหรียญ1 บาทหลังวัดพศ ระบุที่เหรียญคือ2525ชัดเจนพอกลับมาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9เห็นไหมคะพระเศียรจะเล็กเล็กกว่าปกตินะคะไม่ใช่เหรียญที่เราใช้จ่ายที่เหรียญวัดที่เป็นเหรียญ1 บาทที่เราซื้อของใช้ซื้อของกันไม่ใช่นะคะเหรียญนี้เขาจะ พระเศียรเขาจะเล็กกว่า หลังบาทวัดปกติ เล็กกว่านิดหน่อย ป้านาถมีตัวอย่างมาเหรียญดำไปนิดนึงนะคะดีเหรียญดำจะได้ดูเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนเนี่ยค่ะ เขาไม่เหมือนไม่เท่ากันนะคะทุกคนดูให้ดีอันนี้เป็นปกติที่ทุกคนมีที่ใครๆมีทั่วไปนะคะ หลังวัดเห็นไหมคะเขาจะเล็กมาก ช่วงพระเศียรเขาจะเล็ก ทุกอย่างจะคมชัด เห็นไหมคะคอจะยาวชัดเจนเลยนะคะคอจะยาวคอสั้นยาวต่างกัน มีกรามเหมือนคนอ้วนกับคนผอมอะค่ะมีกรามผิดกันนะคะมีกรามขออภัยค่ะป้านาออกจากถุงให้ ลืมโอเค เนี่ยค่ะ <coughs> ชัดๆเลยนะคะ มีกรามเห็นไหมคะมีกรามชัดเจน คอยาวชัดเจน ตัวหนังสือกับพระเศียรจะห่างกัน ตรงนี้ค่ะห่างเห็นไหมคะ อันนี้ปกติคือจะชิด อันนี้ ถ้าดูทีละเหรียญน่ะ จะไม่รู้หรอกค่ะหลายคนจะเข้าใจว่าเหรียญเนี้ยคือเหรียญพระเศียรเล็กนะคะไม่ใช่นะคะเหรียญนี้คือเหรียญปกติค่ะ เหรียญวัดปกติที่มีกันเยอะๆทุกบ้านมีทุกคนมีจะเป็นแบบนี้แต่เหรียญรุ่นนี้พระเศียรเล็กรุ่นนี้จะหายากค่ะจะหายากผลิตน้อยนะคะราคาจึงแพงเห็นไหมคะทุกอย่างอะค่ะอะไรที่มีการผลิตน้อยหายากราคาจะสูงเป็นปกติเลยค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะมีกรามนะคะดูกรามนะคะดูตรงกรามนะคะ ที่ชัดๆฟอนต์ตัวหนังสือก็จะไม่เหมือนกันแต่อันนั้นเรามองตาเปล่าอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ถ้ามองตาเปล่าที่เห็นชัดเจนเลยค่ะคอตรงคอเสื้อกับผมเนี่ยเอาเป็นภาษาชาวบ้านเลยนะคะคอเสื้อกับผมน่ะ แบบปกตินะคะจดกัน แต่ พระเศียรเล็กอ่ะเขาจะมีเว้นช่องค่ะจะเป็นคอยาวเห็นไหมคะคอจะยาวเห็นมีคออ่ะแต่ แบบปกตินี่ไม่มีคอเห็นไหมคะไม่มีคอ อันนี้เป็นบอกจุดใหญ่ๆนะคะความแตกต่างที่เราสังเกตได้ง่ายๆถ้าเอามาเปรียบเทียบสองเหรียญนะเห็นชัดเจนแน่นอนแต่ คนอื่นน่ะตามปกติทั่วไปอ่ะใครจะมามีเปรียบเทียบถูกไหมสองเหรียญก็เขาก็มีอยู่เหรียญเดียวแล้วจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ ถ้าไม่แน่ใจเปิดอินเทอร์เน็ตเลยเปิด Google นะคะทุกคนมีโทรศัพท์อยู่แล้วเปิด Google เลยแล้วก็ พิมพ์คำว่า1 บาทหลังวัด2525พระเศียรเล็กนั่นแหละค่ะเอามาเปรียบเทียบได้เลยนะคะเปิดจากอินเทอร์เน็ตเลยเอามาเปรียบเทียบเลยค่ะเพราะทุกคนโทรศัพท์มีอยู่แล้วใช้เป็นประโยชน์นะคะโทรศัพท์ของท่านนะค้นหาข้อมูลได้ทุกอย่าง นะคะจะได้ไม่เข้าใจผิดกันนะคะโอเค นะคะชัดเจนข้างหลังนะเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะต่างกันด้านหน้าที่ป้านาถบอก1 บาทหลังวัด แล้วก็มาอีก ค่ะ เหรียญนี้สำคัญนะคะเหรียญ ปี2540เหรียญ5 บาทปี2540ค่ะทุกคนนี่เลยที่หลายๆหลายๆคน เหรียญในฝันเนาะ โอเค ที่ป้านาถไม่ประกาศรับเหรียญ2 บาทเหรียญ5 บาทปี2540ที่ป้านาถไม่ประกาศรับทางออนไลน์เพราะอะไรเพราะว่าเหรียญนี้นะคะมีการดัดแปลงค่ะ มีการดัดแปลงกันเยอะมากนะคะ คือเราต้องมาดูกันหลายจุดนะคะ เราต้องเอามาเช็คมาดูกันหลายจุดว่าใช่ไม่ใช่ จุดแตกต่างที่ดูนะคะเขาเยอะค่ะเขามีให้ดูเยอะ อันนี้เหรียญ5 บาท ส่วนมากนะคะก็จะดูขอบดูเส้นกระเบื้องดูพุ่มต้นไม้ดูเยอะค่ะหลายจุดนะคะหลายจุดที่มีให้เช็คให้ดูอะค่ะ นะคะที่เพราะว่าถ้า รับซื้อในออนไลน์มานะคะถ้าไม่ใช่แล้วเรามาคืนกันอะมันจะลำบากจะมีปัญหาค่ะส่วนมากเลยนะคะป้านาก็จะ ไม่รับ ไม่รับซื้อทั่วไปค่ะ จะให้ มาดูด้วยตัวเองแล้วก็มาเช็ค ต่อหน้ากันเลยอะไรเงี้ยค่ะนะคะ ป้านาถจะให้ดูขอบ อันนี้ขอบ ดูอีกเหรียญนะคะ เหรียญนี้เขาทำไม ล้างขัด ทำอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายผ่านกรำศึกมาเยอะมากนะคะเหรียญนี้กรำศึกมาเยอะเหลือเกิน ให้ดูเลข4 2ตัว ใครว่าเหมือนกันไหม เหมือนเนาะ เลข0เหมือนกันไหม เหมือนเนาะ ค่ะ วิธีการนะคะเปิดอินเทอร์เน็ตดูได้เลยค่ะเปิด ปกติที่ป้านาถเคยมีนะคะ ทองเหลืองไอ้ทองแดงเขาจะน้อยค่ะทองแดงจะไม่เต็มขนาดนี้นะคะตามที่เคยเห็นนะคะแต่อันนี้ก็ นะคะเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะเพื่อความสบายใจค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ